เดี๋ยวจะลองแล้วครับนี่ โบราณเลยนี่
แต่มองกดแรงเรื่องเนาะ
วิธีทำครับ คันไถควายครับ ไถโบราณ นี่
งานแฮนด์เมดเนาะ
ทำกับมือบ่เต๋อ
ทั้งหมด
ศูนย์นี่ปรับกับมือบ่
Yes sir.
นี่ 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 นี่
ไม่มีใช้เครื่องมือแบบนี้ครับ เหล็กลง การดัดลงดัดเหล็กก็มีแต่เตาอะเยอะ บุกอูเอะฮะ ดัดเอะ กัดเกิดก็
อันนี้จะแขวนคอควาย แม่นบ่นี่ เอ้ย แขวนคอ พามาชมคันไถนาโบราณครับท่านผู้ชม ทำกับมือครับ แฮนด์เมดเลยครับ โดยช่างเตอร์ ช่างเตอร์บ้านสวาท นี่ครับ แฮนด์เมด
ถ่ายช่างนึงวะ
ถ่ายนาเป็นตะปูนจะปั่นเลย ถ่ายแล้วช่าง นี่ครับ แฮนด์เมดท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังจะดัดศูนย์ครับ ดัดศูนย์ให้ตรง เตอแอร์กี่จูนนะ ตะกอยนะ นี่ นะ สาธิตวิธีเบิ้ง ใส่หน้าวะ
เอาคอมาเลยครับ
ไม่ใช่ นี่ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะต้องมีเดือยข้างล่าง
อ๋อ
เดี๋ยวคนถ่ายกรุณาเอาคอมาด้วย
<laughs> อลี อลี <laughs>
เอาคอมา
อันนี้ไปใส่คอควายนะครับนี่
คอคนก็ได้
คอคนก็ได้ และอันนี้เชือกบังคับ
เชือกบังคับ
นี่ครับ อันนี้เชือกบังคับซ้ายขวา นี่ท่านผู้ชม ชม เดี๋ยวทำเสร็จก็จะทำสีครับ เก็บงาน โอ้ หมอกดีเถอะวะวันนี้วะ ดัดศูนย์ ดัดศูนย์
กดไฟนี่
นี่ครับ คันไถควาย เดี๋ยวจะลองแล้วครับนี่ โบราณเลยนี่
แต่มองกดแรงเรื่องเนาะ
วิธีทำครับ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นเลย
จัดศูนย์บ่ จัดศูนย์ จัดศูนย์ ช่างเตอร์ครับ ช่างเตอร์
มอง มอง ไรคุณมองยองเลยกับพื้น ไรคุณมองยองครับ ดีกัน
เอ๊ะ อันนี้ชอบเลย
โอ้ ดิ่งไปว่า เลยกลาโจแล้วเนี่ย บุญจีนางกันเนี่ย
ช่างจะคุมงานแล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายคลิปอะเนาะ
รอทั้งวัน
รอติดกล้า
คันไถ คันไถ คันไถควายครับ